และที่บอกว่าในส่วนของคณะกรรมการไตรภาคีมีบุคคลที่พ้นจากตำแหน่งไป วันนี้นะคะครม.เองก็ได้เห็นชอบ ให้ทางคุณอัครรุตสนธยานนท์รองปลัดกระทรวงการคลัง แล้วคุณวิวัฒน์ตังหงอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มาร่วมเป็นคณะกรรมการไตรภาคีฝ่ายภาครัฐ แทนคนเก่าที่ออกไปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวทั้งสองท่านก็จะไปทำงานร่วมกับกรรมการฝ่ายนายจ้าง แล้วก็ฝ่ายลูกจ้าง รวมกันแล้วก็เป็นไตรภาคี3ฝ่ายค่ะ
การแต่งตั้งเรียบร้อยเนี่ยเดือนธันวาเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเริ่มประชุมบอร์ดไตรภาคีได้พอประชุมได้เนี่ยถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม ที่วางไว้เนี่ย ปีใหม่ 2568 ค่าแรง 400 บาททั่วประเทศก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือต้องเป็นไปตามที่ วางไว้เลยนะทั้งไทม์ไลน์ทั้งการประชุมและในที่ประชุมเนี่ย ไตรภาคีก็ต้องเห็นชอบ ว่า 400 ทั่วประเทศด้วย ส่วนถามว่าทำไมที่ผ่านมาแล้วมันจะมีความหวังไหม รัฐบาลบอกว่าตรงไหนที่ติดขัดขึ้นไม่ได้เรามาคุยกันอาจจะลดเงินสมทบไหมหรือจะมีมาตรการส่งเสริมสำหรับคนที่ไม่ไหว แต่ รัฐบาลยืนยันว่าทุกวันนี้ใครลงมีรายได้300 บาท ว่าคุณจับจ่ายใช้สายพอไหม และเรื่องค่าแรงเนี่ย ในหลักสากลเนี่ย ค่าแรงรายวันเนี่ย ของค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยคุณไม่ใช่ดูแลชีวิตเดียวนะ
ค่ะ
คุณต้องดูแลครอบครัวได้
ใช่เลยค่ะ
ทุกวันนี้ชีวิตดียังเอาไม่รอดเลยเพราะฉะนั้น400 บาทเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลผลักดันมาตลอดแต่ ทางภาคอุตสาหกรรมเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ไหว
เขามีปัญหาทีนี้ทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็เลยบอกแบบนี้เลยค่ะท่านบอกว่านโยบายเนี่ยมันเป็นนโยบายที่รัฐบาลตั้งใจอย่างยิ่งเลยนะคะที่จะผลักดันให้เป็นไปตามเป้าหมายและรัฐบาลเองจะดูแลกลุ่มลูกจ้างให้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดในขณะเดียวกันอย่างที่คุณอิทธิพันธ์บอกกันไปเมื่อสักครู่ว่าในกลุ่มของผู้ประกอบการเองเขาก็บอกว่าเขาก็รับไม่ไหวเขาก็เดือดร้อนโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กหรือว่ารายย่อยตรงนี้คุณพิพัฒน์บอกเลยว่าเราก็จะดูแลเหมือนกันจะมีมาตรการมาดูแลผู้ประกอบการด้วยเพื่อให้เขาได้รับผลกระทบน้อยที่สุดผู้ประกอบการกระทบน้อยสุดลูกจ้างได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นคือสิ่งที่มันสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ครับก็คือไม่ได้แบบ
นะคะ
จะเดินหน้าให้ได้โดยที่ไม่เห็นผลกระทบหรือว่าเสียงของผู้ประกอบการทั้งรายเล็กและรายใหญ่แหละ
ใช่ค่ะก็จะดูทั้งสองฝ่ายควบคู่กันไปนะคะ